จังหวัดพังงาคอทุเรียนต้องห้ามพลาด สาลิการาชาทุเรียนบ้านเบอร์ 1ของภาคใต้ออกสู่ตลาดแล้ว ทุเรียนสาลิกาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเรียนสากา นับว่าเป็นราชาของทุเรียนบ้านเบอร์ 1ภาคใต้ เป็นทุเรียนที่หลายคนต่างรอคอยที่จะลิ้มรสชาติในทุกๆปี โดยทุเรียนสาลิกามีแหล่งกำเนิดอยู่ในพื้นที่อำเภอกะปง จังหวัดพังงา เป็นทุเรียนที่มีรสชาติหวานมันและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อปี 2561 และผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนจะมีคำพูดว่าถ้ามาพังงาแล้วไม่ได้กินทุเรียนสากา เหมือนมาไม่ถึงเมืองพังงา ในช่วงเดือนเมษาของทุกปีจะเป็นช่วงเวลาที่ทุเรียนสาลิกาเริ่มออกสู่ตลาด ล่าสุดพบว่าหลายสวนได้นำผลผลิตออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดแล้ว โดยวางขายตามแผงผลไม้ริมถนนในพื้นที่อำเภอกะปงและใกล้เคียง สำหรับราคาล่าสุดพบว่าขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ 250-300 บาท ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เตรียมจัดโปรโมชั่นพิเศษเชิญชวนท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมชิมช็อปถึงในสวนของเกษตรกร นายนิรันดร์หอมทองเจ้าของแผงผลไม้ไร่สุขนิรันดร์บริเวณริมถนนหน้าสำนักงานอบต.เหมาะกล่าวว่าขณะเข้าสู่ฤดูทุเรียนสาลิการาชาทุเรียนบ้านเบอร์ 1ของภาคใต้ การันตีด้วยเครื่องหมาย GI จากกระทรวงพาณิชย์ทางไร่สุขนิรันดร์ได้รวบรวมทุเรียนสาลิกาของเกษตรกรในพื้นที่มาวางขายทั้งแบบหน้าร้านและแบบออนไลน์ โดยมีการคัดคุณภาพทุเรียนสาลิกาที่แก่จัดจากในสวนมาส่งถึงมือลูกค้า ซึ่งพบว่ามียอดขายดีมาก โดยเฉพาะการสั่งซื้อผ่านช่องทางเพจไร่สุขนิรันดร์และทางโทรศัพท์ 064 01 48592 สำหรับราคาขายในปีนี้นั้นเริ่มตั้งแต่ 250-300 บาท พร้อมส่งทั่วประเทศ สำหรับทุเรียนสาลิกาของแท้ที่ได้รับเครื่องหมาย GI จะต้องเป็นของอำเภอกะปงเท่านั้น มีลักษณะผลค่อนข้างกลม เปลือกผลบาง หนามสั้น และค่อนข้างถี่ ผลดิบเปลือกจะมีสีเขียวเข้ม เมื่อผลแก่ก็จะอ่อนลงเล็กน้อย และมีสีน้ำตาลอ่อนบริเวณร่องพู เมล็ดภายในนั้นส่วนใหญ่จะลีบขนาดเล็กเกือบทั้งหมด รสชาติหวานมันและมีความหวานมากกว่าทุเรียนพันธุ์อื่นๆ ของพื้นเมืองอื่น ทุเรียนมีสีเหลือง เนื้อหนา ละเอียดไม่มีเส้นใยเนื้อแน่น ไม่เละมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แต่ไม่ฉุน น้ำหนักต่อผลโดยเฉลี่ยประมาณ 1-2.5 กิโลกรัม และที่สำคัญทุเรียนสาลิกาพันธุ์แท้ดั้งเดิมที่ปลูกในอำเภอกะปง บริเวณตรงกลางแกนเปลือกทุเรียนจะมีสีสนิมแดงทุกผล ซึ่งแตกต่างจากทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอื่นๆ สมกับที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชาทุเรียนบ้าน หากใครซื้อทุเรียนสาลิกาไปปอกเนื้อกินที่บ้าน ถ้าเจอรอยสนิมสีแดงที่แกนผลก็มั่นใจได้เลยว่าได้กินทุเรียนสาลิกาของแท้จากอำเภอกะปงอย่างแน่นอน ด้านนายอุทศ ลิ่มสกุล ผอ.ททท.พังงาเปิดเผยว่า ททท.พังงาเตรียมจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวสวนผลไม้จังหวัดพังงาปี 2568 ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ภายใต้แคมเปญกินทุเรียนต้องสาลิกาพังงาให้กับผลไม้ 26 สวนที่พร้อมรองรับการท่องเที่ยวสร้างการรับรู้และส่งเสริมการขายกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่ในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม พรชัย แซ่เอียว ข่าวภาพจังหวัดพังงา PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098 389 4577 099 349 6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม